ผ่านพ้นไปแล้วค่ะสำหรับการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 ซึ่งก็เป็นที่จับตามองกันมากโดยเฉพาะในช่วงวันสุดท้ายนะคะเรื่องของการประกาศรายชื่อของคณะกรรมการกลางประจำกรมการเมืองซึ่งก็หมายถึงผู้ที่มีอำนาจในการบริหารสูงสุดในพรรคคอมมิวนิสต์เปิดเผยรายชื่อออกมาทั้ง 6 คนนะคะรวมถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็จะมีทั้งหมด 7 คนซึ่งก็ได้ชื่อว่าจะเป็นขุนพลสำคัญหรือว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นอรหันต์ของพรรคคอมมิวนิสต์เพราะว่าจะมีอำนาจในการตัดสินใจในเชิงนโยบายของพรรคแต่ละคนที่เปิดเผยรายชื่อออกมาล้วนแล้วแต่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะ
下午4时，
บรรยากาศต้อนรับอย่างอบอุ่นและกึกก้องนะคะ
习近平步入宴会厅，
โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและคณะกรรมการประจำกรมการเมืองชุดใหม่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
全场响起长时间热烈的掌声。
เดินโบกมืออย่างยิ้มแย้มให้กับสมาชิกพรรค 2,700 คนที่ลุกขึ้นยืนปรบมือเป็นเวลานานที่มหาศาลาประชาชน เท่ากับการเริ่มต้นต้อนรับคณะทำงานสูงสุดของพรรคชุดใหม่อย่างเป็นทางการ การประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่ 20 เท่ากับการรับรองการทำงานต่อไปของสีจิ้นผิงในฐานะเลขาธิการพรรคในสมัยที่
大会通过了关于10 届中央委员会报告大会批准
3 ซึ่งได้ประกาศคณะกรรมการประจำกรมการเมือง 6คน
中国式现代化
ซึ่งรวมสีจิ้นผิงด้วยก็จะเท่ากับการทำหน้าที่
是中国共产党领导社会主义现代化
ในฐานะผู้นำสูงสุดของพรรคที่จะกำหนดทิศทางของจีนจากนี้ไปค่ะ
既有中国现代化的有属于自己国情的中国特色。
มาดูโฉมหน้าของกรมการเมืองทั้ง 7 จากซ้ายไปขวาในวันเปิดตัวนะคะ คนแรกก็คือหลี่ซี ตามด้วยไช่ฉีเจ้าเล่อจี้ สีจิ้นผิงยืนอยู่ตรงกลางค่ะหลี่เฉียงหวังฮู่หนิงและติงเสวียเสียง มาทำความรู้จักสำหรับแต่ละคนนะคะหลี่ซีก็คือเลขาธิการพรรคประจำมณฑลกวางตุ้งเป็นพันธมิตรของสีจิ้นผิงหลี่ได้รับการวางตัวให้เป็นประธานคณะกรรมการกลางตรวจสอบวินัยของพรรคที่จะควบคุมกลไกการปราบคอร์รัปชันของพรรคคนต่อไป ไช่ฉีเลขาธิการพรรคประจำกรุงปักกิ่งเป็นหนึ่งในคนที่สีจิ้นผิงไว้เนื้อเชื่อใจมากและได้ทำงานร่วมกับสีจิ้นผิงในฐานะรองเลขาธิการพรรคประจำมณฑลเจ้อเจียง เจ้าเล่อจี้ประธานคณะกรรมการตรวจสอบวินัยพรรคซึ่งเป็นกลไกปราบปรามคอร์รัปชันเขารับนโยบายของสีจิ้นผิงในการกวาดล้างเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตหลี่เฉียงเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำเซี่ยงไฮ้ที่ผ่านมาต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากนโยบายล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้เป็นเวลา 2 เดือนนะคะ แต่หลี่ได้รับการวางตัวเป็นเบอร์ 2 ของโพลิตบูโรและมีโอกาสสูงที่จะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีจีนคนใหม่แทนที่หลี่เค่อเฉียงในช่วงต้นปีหน้าค่ะ หวังฮู่หนิงเป็นกุนซือคนสำคัญของพรรคและได้เขียนนโยบายให้ทั้งสีจิ้นผิง หูจินเทาและเจียงเจ๋อหมิน ซึ่งเป็นผู้นำจีนรุ่นที่ 5 4 และ 3 ติงเสวียเสียงหนึ่งในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการสนับสนุนและมีบทบาทในพรรคสูงขึ้น ซึ่งในยุคนี้จีนตั้งเป้าเป็นผู้นำเรื่องวิทยาศาสตร์ในเวทีโลกค่ะ โดยสีจิ้นผิงในการประชุมครั้งนี้ได้รับการรับรองเป็นเลขาธิการพรรคในสมัยที่ 3 และได้เป็นประธานคณะกรรมาธิการของกองทัพต่อไป เท่ากับการเปิดทางเตรียมไว้เพื่อรับรองสีจิ้นผิงเป็นประธานาธิบดีสมัยที่ 3 ในปีหน้าค่ะ
实现了第一个百年。
และเท่ากับการเตรียมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในฐานะผู้นำจีนที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดต่อจากเหมาเจ๋อตง สื่อ Global Times ของจีนรายงานว่าคณะกรรมการกลางกรมการเมืองชุดใหม่จะนำพาจีนเข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ ที่สีให้คำมั่นว่าจะเปิดจีนสู่โลกที่กว้างขึ้นและส่งเสริมคุณค่าความเป็นมนุษย์ร่วมกัน จีนจะเน้นการกระจายรายได้เศรษฐกิจที่ยั่งยืนและมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สีได้ย้ำความพยายามร่วมกันในการสร้างประเทศ และจากนี้ไปก็คือการเสริมสร้างสังคมนิยมที่ทันสมัย
党、全国各族人民共同努力，我们如期全面建成小康社会，实现了第一个百年奋斗目标。现在，我们正意气风发，迈上全面建设社会主义现代化国家新征程，向第二个百年奋斗目标进军。以中国式现代化全面推进中华民族伟大复兴。
เป็นการแถลงต่อสื่อมวลชนที่มหาศาลาประชาชนที่กรุงปักกิ่งค่ะ บทบรรณาธิการของ The Global Times ย้ำด้วยว่าเส้นทางของพรรคจากนี้ไปจะยิ่งนำไปสู่ความสำคัญของจีนในระดับโลก เพราะเมื่อมาถึงจุดนี้ได้ ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงการเติบโตและเสถียรภาพของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเท่านั้น แต่อีกด้านยังแสดงให้เห็นถึงความแน่นอนท่ามกลางสถานการณ์ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความวุ่นวาย ย้ำว่าความมีเสถียรภาพทางการเมืองของจีนเป็นข่าวดีสำหรับโลก บทบรรณาธิการ Global Times ย้ำด้วยว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก และนำประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก มีสมาชิกพรรคมากกว่า 96 ล้านคน ความต่อเนื่องของพรรคไม่ได้หมายถึงประชากร 1,400 ล้านคนชาวจีนเท่านั้น แต่หมายถึงสังคมมนุษย์ทั้งหมด ทั้งการประกาศความเป็นผู้นำคนต่อไปโดยเฉพาะความเป็นประธานกรมการเมืองของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เท่ากับการปักหลักเดินหน้าทำงานต่อไปอีกอย่างน้อย 5 ปี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปแล้วนะคะและความเป็นผู้นำของสีจิ้นผิงก็หมายถึงว่าไม่มีกำหนดระยะเวลาสีจิ้นผิงปีนี้วัย 69 ปีค่ะหมายความว่ายังมีเวลาทำงานต่อไปอีกต่อเนื่องสำหรับความเป็นผู้นำของประเทศจีนสำหรับท่าทีของจีนในเวทีโลกก็มีการวิเคราะห์กันว่าการที่สีจิ้นผิงย้ำหลายต่อหลายครั้งถึงความมีเสถียรภาพของจีนภายใต้สถานการณ์โลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นการขีดเส้นใต้ย้ำว่าจากนี้ไปจีนก็จะใช้นโยบายด้านความมั่นคงแห่งชาติแบบแข็งแกร่งและ เข้มงวดเช่นเดียวกันนะคะท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ย้ำแล้วว่า ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐกำหนดความเป็นไปในทิศทางการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลกเพราะฉะนั้นเมื่อสองมหาอำนาจกำลังขับเคี่ยวกันในทุกมิติทั้งสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีในบริบทที่กำลังเกิดสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนด้วยเพราะฉะนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนในเชิงการเมืองและเศรษฐกิจระดับโลกนะคะและท่าทีของจีนจากนี้ไปก็จะต้องจับตามอง ขณะที่นักวิเคราะห์ของตะวันตกตั้งข้อสังเกตว่าการประกาศรายชื่อกรมการเมือง ยิ่งเท่ากับการกระชับอำนาจของสีจิ้นผิงมากกว่าที่คาดการณ์กันไว้ตอนแรกเพราะสมาชิกกรมการเมืองทั้ง 6 คนเป็นสายที่ทำงานกับสีจิ้นผิงมายาวนานโดยที่ไม่มีสมาชิกมาจากผู้นำสายอื่นเลยนะคะและคาดว่าจากนี้ไปภายใต้การนำของสีจิ้นผิงก็จะยิ่งเผชิญความท้าทายมากขึ้นในเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เรื่องสถานการณ์ข้ามช่องแคบไต้หวันและนโยบายโควิดเป็นศูนย์ซึ่งคนจีนแสดงความไม่ค่อยพอใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ